สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก อ่า Facebook นะครับ วันนี้เราไลฟ์สอนเรื่องเกี่ยวกับ มีคำถาม เรื่องกระดูกสันหลังคดเนี่ย ถ้าจัดกระดูกเนี่ยทำให้กระดูกสันหลังตรงได้ไหมนะครับ มีคำถามเข้ามา ซึ่ง จะต้องตอบว่าการจัดกระดูกเนี่ย มันต้องดูก่อนว่าเราเราจัดเพื่ออะไรเนาะ การจัดกระดูกมันเป็นเทคนิคเทคนิคนึงนะครับ ซึ่งจะมีหลายศาสตร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทย กายภาพ หรือว่าไคโรแพรคเตอร์ หรืออะไรก็ตาม ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่ามันคือคล้ายๆกัน หลักๆคือการทำอะไรกับกระดูกแล้วให้กระดูกมันขยับอะครับ การจัดกระดูกอย่างหนึ่ง แต่ว่าทำให้กระดูกขยับแล้วขยับได้อย่างไร ทีนี้ก็จะมีคำถามว่า <coughs> สำหรับคนที่เป็นกระดูกสันหลังคดเนี่ย สามารถจะไปจัดกระดูกไปขยับกระดูกเนี่ยให้มันตรงได้ไหม ก็ต้องถามว่ากระดูกสันหลังคดที่เป็นเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ บางคนเข้าใจว่าการที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วตัวเอียงก็คือกระดูกสันหลังคด แต่จริงๆแล้วกระดูกสันหลังคดที่เป็นโรคกระดูกสันหลังคดจริงๆเนี่ย จะเป็นลักษณะของอ่าการคดที่ตัวกระดูกเลยนะครับ มันจะมีการบิดหมุนหรือว่าอาจจะมีการผิดรูปซึ่งส่วนใหญ่จะพบในเด็กนะครับ พบในเด็กแล้วพอโตมาเป็นผู้ใหญ่เขาก็ยังคดอยู่นะฮะ แต่ก็จะคดคดในเด็กเริ่มคดในเด็กตั้งแต่อายุน้อยๆเลยครับ อินแฟนต์เลยก็คือเกิดเป็นทารกเลยอย่างเงี้ยก็เห็นได้ แต่ว่า ตอนบางคนเนี่ยอาจจะไม่เจอในทารก อาจจะเจอในช่วงเด็ก อาจจะเจอในช่วงเด็กไม่เกินเก้าปี อีก แล้วก็เจอในช่วงวัยรุ่นจากเก้าไปถึงถึงสิบ อ่า ยี่สิบ ก็จะเจออีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือ อ่า ไม่ค่อยเจอแล้วก็จะเจอใน ใน ในเด็กช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเด็กเนี่ยมีการเจริญเติบโตของ กระดูกนะครับ มีการเจริญเติบโตของกระดูก พอมันมีลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะมีการคดของกระดูกแบบบิดหมุนนะครับ ซึ่งสาเหตุในการเกิดเนี่ยเขายังไม่ทราบสาเหตุชัดเจน แต่เขาบอกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากพันธุกรรม ดังนั้นถ้าใครที่เป็นกระดูกสันหลังคดโอกาสที่ ลูกๆหลานๆก็อาจจะมีภาวะกระดูกสันหลังคดตามมาได้นะครับ อันนี้คือกระดูกสันหลังคดที่เป็น idiopathic scoliosis เนี่ย ถ้าเผื่อเป็นโรคเนี้ย จัดกระดูกไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ จัดกระดูกยังไม่ช่วยเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกระดูกสันหลังคดแล้ว ในลักษณะของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วตัวเอียงเฉยๆเนี่ยการจัดกระดูกจะช่วยเนาะ จะมีสองแบบ ดังนั้น ดังนั้นต้อง ต้องแยก แยกให้ออกก่อนนะครับ ว่ากระดูกสันหลังคดแบบไหน ตัวเอียงจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทไม่ใช่กระดูกสันหลังคดนะครับ ไม่ใช่กระดูกสันหลังคด เป็นภาวะที่ร่างกายเนี่ยเขาพยายามจะ เลี่ยงอาการปวด เลี่ยงอาการปวดหมายถึงว่าสมมุติว่ามีหมอนรองกระดูกยื่นออกมาข้างขวาร่างกายเราก็จะเอียงไปด้านซ้ายนะครับ หรือว่าในบางกรณี อ่าหมอนรองกระดูกที่มันยื่นมาด้านขวาเนี่ย มันมันมันทับเส้นประสาทอยู่ร่างกายก็จะหลบเพื่อจะให้รากของเส้นประสาทมัน อ่าไม่โดนกดทับโดยการเอียงไปด้านที่มันปวด เลยก็ได้จะเอียงไปซ้ายไปขวาก็จะมีแล้วแต่ไทป์ของเป็นแล้วแต่ลักษณะของหมอนรองกระดูกที่ยื่นออกไปดังนั้นจะไม่ใช่ความผิดปกติที่กระดูกสันหลังจะเป็น ที่หมอนรองกระดูกดังนั้นต้องถามว่าคนที่ถามว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนอ่าโทษฮะกระดูกสันหลังคดเนี่ยจัดกระดูกมันหายไหมถ้าเป็น scoliosis ก็ อ่าช่วยได้ระดับหนึ่งช่วยได้ระดับหนึ่งไม่ได้ช่วยแบบว่าทำให้ตรงได้เลยนะครับทีนี้การรักษาให้กระดูกสันหลังคดมันตรงได้ไง อ ออกกำลังกายตอนนี้งานวิจัยเขาบอกว่าออกกำลังกายที่เป็นเฉพาะเจาะจงนะครับออกกำลังกายไม่ใช่เข้าฟิตเนสไม่ใช่เข้ายิมจะต้องไปหา specialist ที่เขาสอนเรื่องของ scoliosis โดยเฉพาะนะ นะฮะคือไปเข้าไปฟิตเนสไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นการวิเคราะห์กล้ามเนื้อที่มันมีปัญหาเช่นกล้ามเนื้อมัดไหนที่มันมันคดเริ่มจากการวัดองศาว่ามันคดมากคดน้อยแค่ไหนก่อนนะครับ เช่นไปหาคุณหมอกระดูกคุณหมอบอกว่า ลูกเนี่ยมีภาวะกระดูกสันหลังคดอยู่ประมาณยี่สิบห้าองศาครอบเงี้ยก็คือเนี่ยคือความระยะของความคดนะครับซึ่งตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวบอกได้ว่าเราจะต้องทำยังไงให้มันกลับมาตรงเท่าไหร่นะครับทีนี้การออกกำลังกายเฉพาะเจาะจงก็จะออกกำลังกายคือสมมุติว่ากระดูกสันหลังมันอันนี้คือกระดูกสันหลังเนาะอันนี้ เป็นกระดูกสันหลังมันตรงๆใช่ไหมครับถ้าเผื่อว่ามันคดมันก็ มันจะเป็นตัว S หรือเป็นตัว C นะครับซึ่งก็แล้วแต่เลยแล้วแต่ว่าใครจะมีความรุนแรงขนาดไหน ทีนี้ความใหญ่ของของ curve ของโค้งที่เกิดขึ้นก็จะมีช่วงอกกับช่วงเอวนะครับหรือว่าช่วงคอก็ได้นะซึ่งตัวเนี้ยต้องให้คนที่เขารักษาเรื่องกระดูกสันหลังคดอยู่เนี่ยเป็นคนวิเคราะห์ถึงจะรู้แล้วก็จะวิเคราะห์กล้ามเนื้อได้ว่ากล้ามเนื้อมัดไหนที่มันมีปัญหากล้ามเนื้อมัดไหนที่มันจะต้องยืดออกกล้ามเนื้อมัดไหนที่มันจะต้องอ่าหดตัวเข้าพวกนี้จะต้องเป็น specialist ที่เขาสอนพวกนี้โดยเฉพาะครับ ดังนั้นถ้าจะให้แนะนำก็คือจะต้องออกกำลังกายที่ถูกต้องเหมาะสมกับกระดูกสันหลังคดนะครับต้องวิเคราะห์ก่อนว่าแต่ละคนเป็นเป็นคดแบบไหนซึ่ง จะทำคลิปที่เกี่ยวกับกระดูกสันหลังคดที่ทำก็จะได้เฉพาะท่าที่แบบทั่วๆไปแต่ถ้าทำเป็นท่าที่เฉพาะเจาะจงเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะครับโอเคเนาะนี่คือกระดูกสันหลังคดทีนี้เดี๋ยวเราจะมี ที่คลินิกจะมีการตรวจประเมินกระดูกสันหลังคดนะครับถ้าใครที่สงสัยว่าลูกมีปัญหากระดูกสันหลังคดเนี่ย ให้เอามาเช็คเลยไม่ต้อง อ่าไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะเช็คให้ได้นะครับก็เราเรามอง scoliosis เนี่ยมันเป็น มันเป็นภาวะที่ต้องต้องรีบจัด เด็กๆเนาะถ้าเผื่อเราจัดการแต่เด็กเราให้น้องเขาเรียนรู้ให้น้องเขารู้จักป้องกันตัวเองพวกนี้ก็จะช่วยให้เวลาโตขึ้นน้องเขาจะไม่มีปัญหาโอเคนะครับ มีคำถามคุณแอน สวัสดีครับ คุณแอนถามว่า scoliosis ด้วยข้อล่างเสื่อมว่ายน้ำได้อย่างเดียวใช่ไหมคะ การออกกำลังกาย specialist ทำยังไงคุณแอนอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ ถ้าข้อล่างเสื่อม คือ scoliosis พอพออายุเยอะขึ้นก็มีภาวะเสื่อมเนาะ แล้วก็อาจจะทำให้มีอาการปวดได้ ก็เป็นเป็น degenerative อย่างหนึ่งไม่เป็นไรครับ ก็คือออกกำลังกายได้หมดเลย คือถ้าผมจะแนะนำเรื่องอ่า specialist exercise เฉพาะเจาะจงเนาะ ก็คือช่วง ยี่สิบเนี่ยควรจะต้องออกกำลังกายพวกนี้ แต่พออายุเยอะขึ้นแล้ว การคดเนี่ยส่วนใหญ่จะหยุดละ เกิน ยี่สิบ ขึ้นไปเขาจะหยุดคดแล้วนะ มันจะไม่คดเยอะขึ้น นอกจากว่าพออายุเยอะขึ้นมากๆ แล้วมีภาวะเสื่อม กระดูกเริ่มทรุดอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะอาจจะมีภาวะได้ หรือว่ามันจะมีการเคลื่อนของกระดูกอันนี้ต้องระวังนะครับ ก็คือเราต้องออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงลำตัว สอน ดี เอ็น เอส exercise สอนไอ้ <laughs> พูดผิด สอน core stabilize exercise ไปเมื่อกี้นะครับ ในในคลิปเป็นซีรีส์เลย ลองไปใช้ดูพวกนี้ใช้ได้
อืม
พวกออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อลำตัวแข็งแรงนะครับ ลองมาลองเอาไปใช้ดูนะครับ คุณแอน คุณสุทธิสา
จากอาศึกฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราสวัสดีครับ คุณรัตนา สวัสดีครับ
คุณอาโก้
คุณอาโกบอกว่า
เจ็บหัวเข่า
เจ็บหัวเข่าดังก๊อบแกลบต้องรักษายังไง เสียงหัวเข่าดังก็มันเป็นเข่าหลวมนะครับ เข่ามันเริ่มตกล่องสะบ้าตกล่องก็เป็นปกติ
อืม
ผิวข้อมันจะเสียดสีกัน วิธีการคือออกกำลังกายให้ข้อกระชับเนาะ แล้วก็ต้องให้แข็งแรงอ่ะ ไม่งั้นโอกาสที่แบบว่ามันจะ มันจะอะไรอ่ะ มันจะเสื่อม
จะเสื่อมได้ง่าย
ผมก็เป็น ผมก็เป็นไม่ต้องแปลกใจ
อืม
ทุกคนเป็นหมด แต่ว่ามันจะเป็นจนผิดรูปไหมเนี่ย ต้องอยู่ที่ว่าการเสียดสีมันค่อยๆอักเสบไปเรื่อยๆพวกนี้ครับ มีเสียงได้แต่อย่าปวด <laughs> ดังนั้นวิธีการคือออกกำลังกายให้มันแข็งแรงนะครับ โอเคเนาะ
คุณแอน
ผ่าเข่าเล็ก อายุยี่สิบตอนนี้สี่สิบสี่อ้อผ่าผ่าแล้ว
อืม
ออกตอนยี่สิบ
อืม
ตอนนี้สี่สิบสี่อ่าอ่าอ่าครับครับ
ค่ะ
โอเค
คุณคิมกระดูกสันหลังโค้งเป็นตัว
คุณคิมบอกว่า
C ข้อที่สี่ที่ห้าต้องผ่าไหม
อ่า กระดูกสันหลังโค้งต้องเห็นฟิล์มอะครับต้องเห็นฟิล์มลองลองลองทักเข้ามาแล้วเอาฟิล์มมาให้ดูเนาะ
อืมต้อง ต้องดูว่ามากขนาดไหนใช่ไหมคะ
อาจจะเข้าใจกันผิด เดี๋ยวผมจะอธิบายไปแล้วมันจะเข้าใจผิดนะ
โอเค
ส่งฟิล์มมาให้ดูก่อนก็ได้ครับโอเคเนาะ
ได้ค่ะ
ประมาณนี้ครับ ก็อยู่ที่คลินิกเราจะมีตรวจประเมินกระดูกสันหลังคดนะ ใครที่สงสัย ใครที่คิดว่าเราน่าจะมีเนาะ อย่างอย่างมีบางเคสเนี่ย คือเราต้องจับน้องอ่ะออกมาดูหลังด้วย ลองให้น้องก้มหลังให้ดูว่าเห็นหลังเนี่ยมันมันตรงไหม
มันบิด
เออ ถ้ามันบิดเนี่ยต้องเอามาตรวจแล้วนะครับ
อืม
คือบางทีเนี่ยเราไม่เจอ ถ้ามันคดน้อยๆเนาะมันจะไม่เจอถ้าถ้าเราเจอเร็วโอกาสที่เราจะแบบมาจัดการมาฝึกมาสอนน้องเนี่ยเขาจะได้แบบตรงได้
อืม อืม ก็คือถ้าคดน้อยมันก็จะง่าย
มันจะรักษาง่ายแต่ว่าถ้าเผื่อคดเยอะเนี่ยมันจะรักษายากแล้วนะครับสุดท้ายอาจจะต้องผ่าตัดเหมือนเหมือนที่คุณแอนทำนะครับผ่าตัดก็คือเริ่มที่สี่สิบองศาขึ้นไปพวกนี้ก็ควรจะต้องผ่าสี่สิบองศาจะต้องใส่เฝือกลำตัวละพวกนี้นะครับสำหรับที่คลินิกตอนนี้ยังตรวจให้นะครับก็ก็ทักเข้ามาในเพจเลยหรือว่าในไลน์ของคลินิกก็ได้แล้วก็
อืม อืม
ตอนเย็นเดี๋ยวจะมีไลฟ์สอนเรื่องการออกกำลังกายลดอาการปวดในคนไข้
กระดูกสันหลังเสื่อม
กระดูกสันหลังเสื่อมพวกนี้นะครับก็ทิ้งคำถามไม่ได้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น ครับ
สวัสดีค่ะ